สมาคม ไว ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพ พัฒนาเยาวสตรี ทำดีด้วยรัก
สวัสดีค่ะ ดิฉันลานทิพย์ ทวาทศิน นายกสมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพ หลายท่านคงสงสัยว่า วาย ดับเบิลยู ซี เอ ย่อมาจากอะไรนะคะ ย่อมาจาก Young Women Christian Association เอ่ออยากจะเรียนว่าที่ทำไมเราพูดถึงเรื่อง Young Women ก็คือพูดถึงเยาวสตรีค่ะ สมัยก่อนที่สมาคมนี้ก่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อช่วยเยาวสตรีที่จะสามารถ ย้ายจาก ถิ่นฐานที่อยู่ในชนบทเข้ามาอยู่ในเมืองกรุง แล้วก็เปลี่ยนอาชีพจากการกสิกรรมมาเป็นอุตสาหกรรมหรือการบริการต่างๆ ผู้หญิงสมัยนั้นถูกเอารัดเอาเปรียบและไม่ได้ให้สิทธิเท่าที่ควร ดังนั้นสมาคมของเราจึงก่อตั้งขึ้นมาอายุก็เจ็ดสิบปีได้แล้วนะคะ เพื่อช่วยกับ เยาวสตรีทั้งหลายแหล่ แต่การช่วยเหลือของเรามิได้จำกัดอยู่เฉพาะเยาวสตรีค่ะ เราช่วยไปถึงเด็กและผู้สูงอายุหรือผู้ที่ด้อยโอกาส ตามข้อพระคัมภีร์ที่พระเยซูสอนไว้ว่าให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราทำทุกอย่างนะคะเพื่อเอ่อให้เพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยเอ่อด้วยความรักและให้ทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะที่เราเรียกว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยนะคะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น วาย ดับเบิลยู ซี เอ มีพันธกิจหลายด้านค่ะ ให้ทุนการศึกษามากมายนับพันทุนในแต่ละปี ขณะเดียวกันเราก็ช่วยเหลือทางด้าน การสาธารณสุขด้วย โดยที่เราไปตามโรงพยาบาล ที่ต้องการความช่วยเหลือมากมายนะคะ แล้วก็เราทำสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเยซูก็คือการนำข่าวดีของพระเจ้าของเราไปเผยแพร่ นำความรักของเราไปมอบให้กับทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องเข้ามาดูคลิปนี้ พี่น้องหวังจะเห็นอะไร ดิฉันคาดว่าคงต้องการเห็นว่ามีใครที่สามารถช่วยพี่น้องออกจากภาระหนักเหน็ดเหนื่อย ถูกต้องไหมคะ ก่อนอื่นต้องยอมรับว่า ความเหน็ดเหนื่อยและภาระหนักเป็นชีวิตปกติของทุกวันนี้ เพราะเราอยู่ในสังคมที่กดดันและแข่งขัน แต่มีท่านผู้หนึ่งที่กำลังห่วงใยพี่น้อง รักพี่น้องยืนอยู่เคียงข้างพี่น้อง จะช่วยชี้นำและหนุนกำลังใจในทุกสถานการณ์ คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นให้พี่น้องสูดหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้พี่น้องกำลังกลัวกำลังกังวลกำลังเป็นปัญหาและกดดันพี่น้องอยู่ แล้วค่อยๆแยกแยะสิ่งเหล่านั้นออกเหมือนคลี่เอกสารบนโต๊ะแล้วก็ดูทีละชิ้น พระองค์จะทรง ชี้นำให้พี่น้องเห็นทางออกในแต่ละปัญหา งานที่ทำให้พี่น้องเหน็ดเหนื่อยภาระที่ทำให้พี่น้องหนักอึ้ง เมื่อพระเยซูคริสต์ตรัสว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขไม่ใช่คำขวัญวันเด็กที่ดูสวยหรูนะคะแต่มันเป็นความจริง ดิฉันครั้งหนึ่ง ก็เคยดิ้นรนกับการใช้ชีวิต และเหน็ดเหนื่อยหนักอึ้ง เหมือนกับการว่ายน้ำที่ว่ายไปไม่ถึงฝั่งสักทีหนึ่ง แต่เมื่อดิฉันได้พบกับพระเยซูคริสต์ ภาระหนักเหน็ดเหนื่อยเหล่านั้นก็หายไปกลายเป็นหายเหนื่อยและเป็นสุข ในเวลานี้ ขออนุญาตอธิษฐานเผื่อพี่น้องได้ไหมคะ ขอเราหลับตา และสงบใจ ในเวลานี้ค่ะ พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าในความรักของพระองค์ที่มีต่อพี่น้องที่ดูคลิปในเวลานี้ ขอทรงโปรดที่จะชี้นำพี่น้องเหล่านี้ทุกคนที่จะออกจากปัญหาที่หนักและเหน็ดเหนื่อย ขอทรงโปรดอำนวยพระพร ให้กำลังใจในการที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะพบกับสันติสุขของพระองค์ได้ ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อชีวิตต้องพบเจอกับวันที่แสนเศร้า และเหมือนไม่มีใครจะมองเห็น เลย แต่พอที่สงสารลูกตัวเองสักเท่าไหร พระเจ้าสงสารเรามากกว่านั้น ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง และหากมองด้วยสายตา อาจเป็นไปไม่ได้ และเหมือนไม่มีทางจะแก้ไข เลย แต่ในองค์พระเจ้าสิ่งใดๆเป็นไปได้ หากเชื่อและวางใจในพระองค์ ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง พระองค์ทรงแบกรับเอาความเจ็บ เพื่อทุกคนจะได้รับ การรักษา รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายให้พ้นจากที่ทุกข์กายที่ทุกข์ใจเพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง